เจ้าทุกคนป๊าด อ่อนๆ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดสุดยอดตัดขากันจ้า อ่าต้องมีหนอนนิดนึง เลยตัดออก สร้างเห็ด สวยงามตามท้องเรื่อง ทุกคน ตื่นเต้วตื่นเต้ว พดา นี่ นี่ นู่น กำลังโตเตะ โอ้ย เอามีคนมาตัดไป เอามีคนมาตัดไป บ่แม่นนี่ คนเขามาแล้วตัด ตัดตรงไหน มามามาเก็บค่ะเก็บเก็บเก็บโอ้ดูค่ะพี่กัน Puccini มันอ่ะ เร็วไปนะนี่ โตแต่
What เชื่อมเด้อ
เอาเอาเอาเหยียบ ดูดูทุกคน จะเก็บไปได้เสื้อหน่อยๆแน่ๆเห็นไหม แต่ว่า ตื่นเต้นเต้นจากหน่อย อ่าหนึ่ง
ขาเขา
ป๊าดโอ้ยบังเสือมันดู มันแอบแฉะนิดนึงเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าฝนมันเหี้ยฝนมันตกค่ะ
ไม่เป็นไร ท่ามกลางฝน
อ่าสอง
นี่หาแก่เขา
ดอกนี่ไหม ได้ใจได้ใจหญิงค่ะ
อื
สามนะ
ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มาได้น้าไม่ได้จบเมื่อค่ะพี่กันหัวก็กลับมาน้องว่าเข้าป่าคุณพี่ ได้สิจ๋า
อืมดูขาอีกสองดอกค่ะลูกกระดาษสามตัว
โอ้โห
โอ้
โอ้ยเนาะสามคนพี่น้อง
มาลูกมาอืมลูกกระดาษค่ะ
ไหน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 ถ่ายรูป เออเออได้ มาค่ะ อืม อ่ะอ่ะ ตะอ้อแตะอยู่พี่น้องจ๋า อ่ะ
อืม
ถ่ายรูปค่ะ
นี่
สุดยอดค่ะไปกันค่ะติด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 สวยไหม คะสวยไหม
Oh my God look at that
โอ้โห ป้า
อืมไม่มีอะไรเลยค่ะเธอละสวย
แบบว่า เป็นนางเอกได้ไหมคะ
นางแมงของแม่ นางงาม
นางงามนางแมง
นางแมงไม่มีเลย ลูกกระดาษ
ป้าสวยสวยสวย ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูปนิดนึง อุ้ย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 
อุ๊ย อุ๊ย Oh my
ป้า
god
พี่น้องจ๋า
Look at that
ป้าด โอดโผบกโมบกแตง
มาแบบ
มีหนอนไหมคะ
มีหนอนนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยหนอนนิดนึง ไม่เป็นไร
อ
แซ่บ
ื ม งามงามงามค่ะ
ป้า ดงาม เดี๋ยว
มันยิงอะไร
อ่อนๆอยู่เลยค่ะ อืม
ยิงอะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
ไปกันค่ะพี่น้อง ป้าดพี่น้อง นี่ งามเถอะละลูกสาวหลา หนึ่งดอกค่ะ นี่อีกหนึ่งดอก ป้าดกำลังแบบว่า กำลังเก็บเลยจ้าพี่น้องจ้า คืองามเถอะล่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ดูนะ โอ้โหป้าดงามงามงาม นี่ ไปกันค่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปตัดขากันนะคะ เกาลักค่ะเกาลักโอ้ยกำลังตะมุติมิไหนอีกคะ
อุ้ยอีกดอกเลย ได้อีกดอกค่ะผึ้งหวานค่ะผึ้งหวาน
อันนี้เกาลัก
เหรอนี่ผึ้งหวาน
อันนี้ไปต่อด้วยต่อด้วยอะไรคะ
ผึ้งหวานค่ะ
ป้า พี่น้องพี่น้อง
ค่ะอีกดอกหนึ่ง
เดี๋ยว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  ผึ้งหวานหรือเกาลักคะ
เกาลักไหมไม่รู้เห็นแต่หน้าก็สวยก็เอาแล้ว
คิดว่าเป็นเกาลักนะคะ
เออพลิกเลยนะพี่กันแล้วก็ไปตัดรวมด้วย
อันนี้เก็บอันนี้เกาลัก
อันนี้หอมค่ะ
อันนี้ก็เกาลักค่ะแต่กำลังโอ้โหกำลัง
พนักงานหานะ
แบบว่า
พนักงานหาค่ะ ชอบแล้วล่ะทีนี้ชอบค่ะ
นี่
หาเจอแล้วก็มีเงาเงาเงาเลย
ไปกันค่ะ เจ้าป้า โอ้โห
เสียงเสียง
ป้า เบิดคำสิเว้าจ้ะงามโพด สวยมาก นี่ โคนเจกแล้วค่ะป้าดกำลังงาม โอ้โห ดูดูดู สวย สวยแบบว่า สุดคำบรรยาย ไปกันต่อค่ะเดี๋ยวค่อยไปตัดขากัน นั่นพี่น้องผู้ใดเตะเห็ดข่อย เอ้ยกำลังงาม เก็บไปจ้าคือยังมีคนเตะนี่นะ นี่สวยๆเลยอ่ะ
อื
คนดูดูถ่ายรูปนิด
ม อืม
ทำไมเธอถึงงามอย่างนี้
สวยค่ะสวยเลิศค่ะ
สวยมากสวยมาก ไปกันไปกันคุณ อ่อนๆค่ะ มันจะขึ้นอยู่ใต้โคน
โอ้โห
ป๊าดเจ้าคืองามแท้พี่
เขาเตะมัน
เจ้าคือสวยแท้มังจุ่มนี่ดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตีบุตีมิ ป๊าดข่อยคืออ่อนซ้อนแท้จ้ะ
ไม่อยากเก็บ
เอาเก็บค่ะเก็บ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  นี่ปัดไปเลย ตีมุตีมิ อ่าหนึ่ง
อ
อันืนี้แมงกินนิดนึงแต่
ม
ขาเป๊กเลยค่ะขา ปกปกเลย สอง ปาดเบิ่งดอกดีพี่น้องฝนตกจ้ะ
อืม
<laughs> ปาดเบิ่งเบิ่งเสือมัน อืม เอาเบบี
ลูกน้อยติดมาโทษนะจ๊ะ เอาลูกไปด้วยเดี๋ยวลูกเหงา
อืม
โดน
<laughs> หนีทำ
โดนตบหูเลย
ลูกหนีซ้ำ
เอาไปด้วยเดี๋ยวลูกเหงา ลูกตาตา
นี่สวยมากไปต่อค่ะ
พึ่งอันนี้
ปาดงามงามผดพู พี่น้องจ๋า สวยงามบานเพอเวอร์อยู่ สวยพิฆาตนะคะ ปาดโถฝีแฝดจ้าฝีแฝด
ฝนกระตก
ฝนตกเฮีย มาได้มืออีหลีเจ้ฝนมัน ตกมันเฮียปาดบังขาไหม
ก็ไปล่างเอาข่างน้ำคักว่าอยากตัดลาย ฝ่าวยานบ่ได้
อย่าจ้าจะเฝ้าหนึ่ง
อืม
ฝีแฝดอ่ะหนึ่งอ่ะใส่อันนี้เอา
ลูก
อันนี้
ลูกน้อย
อีหลาน้อย อีหลาน้อย ปาด คอยละตื่นเต้นพี่น้องเอ๋ย
อีแม่
ละอีอีเป้งแม่เป้งแม่เป้ง อ้า โอ้โห
งามคักงามแน่
ปาดปะคำใส่ไปย้ายย้ายใช่ยาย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  ยายยายยาย
อืม หวาน โอ้ย
จุ่มเดียวเด้อพี่น้องนี่จักดอกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้
อีก
ห้า
อีกสองสามดอกอาจจะมีต่อไปอีก
นี่นี่นี่ มา นี่ มา นี่ในในใน น่าจะย่ำ
อู้ลืมเห็นดอกนึงฟืฟก็เธอ
น่าจะย่ำ จะไปลืมน้องเขาได้ยังไงล่ะคะ
เอามันมันหลายตกใจ ตื่นเต้นเป็น
อุ้ยมีด <laughs> ขอโทษค่ะ
<laughs> มีจิ้มตากันพี่น้อง ตื่นเต้นน้ำ อู้เบิ่งเนี่ย
โอ้ย อีหลาคำแพง ใส่อีก
อีกจ้า นี่พี่สาว
นะอ่ะถือดีๆด้วยล่ะขอถ่ายรูปนะคะนี่นี่ อีหลาคำแพงถ่าอีแม่มาเอา โอ้ละนอนวลนางเอ้ย
<laughs> งามคักงามแน่
ปา ดนะปะนะปะนะ
ปากไปไปอยู่น้ำกันอ้าว
อ่ะอีหลาอยู่นี่ปุ่นน่ะอีพออีพออันนี้อีพอ
เด้เป็นไงอีพออยู่พี่อีพอ
คุณพ่อ
โอ้ยเบิ่งนะ
โอ้ ยอีพอจ้าปลาเจ้าก็อ่อนอยู่คือกันนี่นะ
อืมบ่บ่
ขาเป็นไดแข็งโป๊ก
แข็งโป๊ะ ไว้เบิ่งนะคะ งามไม่มีแมงเลย
โผดโพบักโมบักแตงพี่น้องจ๋า
โผบักโมบักแตง บักฟักทองผลตัวเนี่ยอ่าเป็นค่ะเป็น
งามงาม บักฟักทองเลยแต่ ปาดมามาคักมาแน่แท้ มาวางตรงนี้ค่ะขอถ่ายรูปนะคะ
พ่อแม่ลูกประกบกัน
นี่นี่แหละ อือฮึ
สุดยอด
สองพี่น้องแมวโอ้ยฝีแฝดบ่แม่นฝีแฝดดอกพี่น้องสองคน ถ่ายรูปหน่อย ป้าดพี่กันนอนซ้อนค่ะ มากับน้องสองคนสองคนพี่น้อง พี่น้องผ้าหมาน
หมานกันทั้งคู่จ้าเอาละพี่แฝดไปเด้อจ้า
อ่ะ อ่ะอ่ะเก็บเก็บตัดไป
โอ้ขาคือสวยๆค่ะ
นี่ ป้าดเดี๋ยวนะเป็นเสื้อมัน เก็บเสื้อด้วยเก็บเสื้อด้วย ปุ่นนะปุ่นนะ อืมอ่อนซ้อน พี่น้อง้
โอ ยเบิ่งนะค่ะงามค่ะ
อุ้ย เบิดคำสิเว่าจ้ะพี่น้อง
ฟินฟิน ฟินคักปีเนี่ย นึกว่าจะไม่ได้กินแล้ว
แบบว่าป่านนี้เราไม่ได้ตั้งใจเลยนะเนี่ย
สองรอบแล้วเนาะ
สองรอบละ
แต่มีแต่เดินผ่านเดินผ่าน
อืมนี่ใส่ละ
อ้าวนี่ไหนอีกคะ
ใส่ละบักนายอีกคนนึงไปใส่
โอ้นาง
ใส่ละบักบักลาอยู่นี่เออ
โอ้เบิ่งขาครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ รูปหล่อจังเลยเนี่ย กำลังไปว่า พอแกงพอกินพอแซ่บแซ่บเลย นี่ พี่น้อง ไปกันต่อจ้าพี่น้อง อ่อนซ้อนป้านี่จ้ะ มีแต่ขาขาวๆอวบๆแน่นๆกลับบ่ได้บ่ย่าน
กลับก็กลับบ่ได้
<laughs> ย่านบ่พอย่านหลงบ่ได้เอาไปกันจ้า
ย้อนกลับมาอีก อ่อนๆแล้วกันนะ ถ้าเอาได้ก็เอาถ้าเอาไม่ได้ก็ขยับ
ปาดพี่น้อง อู้หู โอ้ยคืออ่อนซ้อนแต่เออเออเออ นี่ นี่อีก คน อ่อนๆจ้า
โอ้ยเห็นไหมอุปูอัปปะเลย
ปาด
สวยเนาะ
งามงามงาม
หัวกำลังงาม
ไปกันต่อค่ะ โอ้โหนี่ดอกหนึ่งค่ะ อืม ไปกันต่อค่ะ ทุกคนป้า นี่หล่ะคำแพง ถ่ายรูปก่อน
ตกหน่อยที่ดังปุ๊ปุ๊ไหม
ดังปุ๊ปุ๊ปะปะ
ปุ๊ปุ๊ปะปะ
อืมได้อยู่ค่ะได้อยู่ โอ้ยลืมเอาขาขาอันขาตั้งมา
โอ้ยเสียดาย
เดี๋ยว
ตอนนั้น
ทุกคน ปาดคืองามแท้ กัดนิดนึง อืมสวย สวยมาก พี่กันจะตัดอย่างนี้เลย โอ้ยเสียดายอยู่ตัดอย่างนี้เลยค่ะ สวยค่ะสวย ใส่ยัดขี้เก่า ไปกันต่อค่ะ คุณแม่เป้ง แม่เป้ง ปาด ที่ถูก สวยมาก ขาก็แข็งแข็ง ปาดดูดู ดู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  ไปกันค่ะโอ้ยหมูเจ้าบังดูพี่น้องอีกแล้ว เก็บเลยค่ะคนสวย
โอ้ย สะออนอีกแล้วอีพ่ออีแม่ข่อย
ขนลุกยาว
ตอนนี้
ๆมาน
เริ่มจะหยิ่งแล้วนะเหนื่อยเหนื่อยละ
เธอเหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยสิมันได้เต็มตะกร้ารอบสองแล้วนะคะ ต้องไปเอาถุงที่รถอีกรอบหนึ่งมั้งเนี่ยนี่แหละเขาถึงบอกว่ามาเก็บเห็ดจริง
แกมาเก็บเห็ดจริงๆ
ใช่อันนี้ค่ะอีก นี่มาหา
นี่ นี่นี่นี่ นี่คุณแม่
อืมอืม
ป้าด ขุดหลุมหน่อย คุณแม่คุณแม่ ป้าดติดู นี่นี่
สวยมากค่ะ
วาง วางหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ โอ้โห
ไป
นี่ไปกันค่ะ น้องปุปุดูโอ้ยเนาะ
โอ้สองสาวติด
อีลา อ่าเก็บเลยค่ะ
โอ้
ป๊าดพี่น้องจ๋า
โห เอามีดกับลำ
แบบว่า บทคำสิเว่าอ่อนซ่อนค่ะ
อืม
น่ะหนึ่ง
โอ้ลูกกาตา
หนึ่ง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 
ขาเขา
นี่ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิ
ละอ้ออ้ออ้อแอะแอะ
ออกอ้อแอะโอ้โหตัวนี้นะคะ
สองนี่ นี่ นี่ daddy mommy mommy
อ่า พี่กันหนูคิดว่าเห็ดเขาเตะหัวล้มนั่นนะ
ใช่ ขาก็เอาขาแน่นขนาด
มันมีแมงหน่อยหนึ่ง อือหือลูกกระดาษ
ถ่ายรูปนะคะ นี่โอเค
อือหือเขาเตะหัวไปไหนไม่รู้ตัวนี้
ปาดขาแน่นปัก
ขนาดนี้ขาแน่นปึ๊ะเลย
จักหัวไปใส่พี่น้องจ๋า
หัวหาย
เห็นแล้ว
ไม่เป็นไรนี่แหละเขาเรียกว่ามาเก็บเห็ดค่ะ
พูดนะ ฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มาเก็บเห็ดจริงๆค่ะ <laughs>
แล้วก็ได้เห็ดด้วยใช่ไหม่
ใช
อืมพูดนะ
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้เห็ดเยอะขนาดนี้
ไปกันต่อค่ะ
ไปกันต่อค่ะ
ทุกคนขอจะทำมาเจ้าเบิง เจ้าก็เห็นบ่ หมู่บ้าน ป๊าดทีเดียว ทำไมมันสวย อลังการอย่างนี้ นี่ พูดนะ เลี้ยงกันสับหลับ เห็ดไตเบื่อด้วยพี่น้อง แต่มันสวยมากๆนี่คือเห็ดอะไรคะทำไมถึงสวยอย่างนี้
อืมพลามชอบก็ได้
ขาลายขาลายป้า
สวยมาก
ครอบครัวน้อยๆ เห็ดตัวนี้จะอร่อยมากๆนะคะเอานี่อีกดอกหนึ่งเดี๋ยว
โอ้นู่นอีกดอกนึง โอ้ my god
นี่อีกดอกหนึ่ง
วันนี้วันอะไรเนี่ยวันพุธจริงๆวันหมาน
วันพุธวันหมาน วันนี้วันที่หนึ่งวันรวยรวยเฮงเฮง
วันเฮงเฮง วันคนแก่ วันคนแก่ล่าเห็ด โอ้ my god ลูกกระดาษ
นี่ ป๊าดคืองามแท้
Family เห็ด
นี่ ป๊าดพี่น้อง ถ่ายรูปก่อน หนึ่ง นี่ ขออนุญาตถ่ายรูป สอง น้องจ๋า ถ่ายอีก สาม นี่ โอ้โห สุดยอดปะจ๊ะ พาด ดูดอกเขาสิคะ นี่ พาด นะ ไม่มีหนอน สุดยอดไหมคะ มา ไปกันค่ะ เก็บเลยค่ะ สวยมาก คุณแม่กับคุณลูก
โอ้โห มีลูกน้อยอีก
อาปาดมีลูกน้อยไร
เชื้อเยอะอยู่นะ
โอ้ย
ขอโทษนะ เราไม่รู้อ่ะ เราต้องเอาคืนไป
สงสารจังเลย กลับเกินไปค่ะ
อืม โอ้เห็ดน้อย มันอาจจะขึ้นมาใหม่อีกนะคะ ดู ให้มันสวยอลามชามอยู่ค่ะ
สวยสวยสวยอลังชังอลังชึง
ว่าจะไม่เอานะ เสียดาย
เอา ไปกันต่อค่ะ
ค่ะค่ะโอ้ my god หัว
ขนาดใหญ่ ขนาดจิมิ มีเห็ดผึ้งหลากหลาย ผึ้ง เกาลัด ผึ้งขาลาย หัว หัวน้ำตาลค่ะ เห็ด ดำ ขาส้มค่ะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เหนื่อยมากๆเลย แต่ก็คุ้มค่ะ ไงก็พี่กันขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ พี่กันจะมาอัปเดต เอ่อ พี่กันได้ สองพัน subscribe แล้ว ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่มารับชมและก็ส่งกำลังใจค่ะ แล้วไงก็ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ พี่กันจะทำอะไรมาดูกันเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ